บางทีบอสมืดอาจจะมาโลสุดท้ายก็ได้นะครับ โอ้ โหบอสนักปราบผี บอสเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ใช่บอสมืด สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็พบกับผม ThaNo นะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม LINE Rangers กับทางด้านของ ไอ ดี เฟรุนตัวร้ายสายฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเปิดกาชาตามล่าบอสมืดนะครับผม โอเคไปที่หน้าตู้กันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้เราก็มีตั๋วกาชาที่ เจ็ดสิบ ใบนะ ก็เดี๋ยวหาตัวกาชาเพิ่มนิดหน่อยแล้วกันนะ ก่อนที่เราจะมาเปิดกัน อย่างแรกเลยก็น่าจะเป็นในอีเวนต์นี้นะครับ ได้ได้อีกสิบใบ จัดไปก่อน โอเค ตอนนี้มี แปดสิบสาม นะ เดี๋ยวผมลองดูในกิลก่อนนะ โอเค เราน่าจะแลกได้อีกสองอันนะครับในกิล ให้มันครบ แปดสิบห้า ใบแล้วก็เปิดเลยละกัน เรียบร้อย ตอนนี้เราก็มีตั๋วกาชาที่ แปดสิบห้า ใบนะครับ เราต้องการเป็นทางด้านของบอสมืดนะ เพราะว่าทีมเราก็ขาดตัว damage หลักอยู่เหมือนกัน ไปเลยละกันนะครับ สำหรับรอบแรก มาหน่อยนะครับบอสมืด ถ้ามานี่จะเป็นตัวแบกของทีมเราเลยนะ โอ้โห ตัวแรกก็เทพีอ่างน้ำเลยนะครับ ไปต่อ บอสมืดหรือว่า บอสผู้กันก็ได้นะ เพราะว่าเรายังไม่มีตัวกันบินโหดๆนะครับ ในทีมนี้ ตัวไหนก็ได้นะ ไปต่อครับ เปิดเลย โอ้โห เดนิส ขออนุญาตยกเลิกห้าทีนะ สาม สี่ ห้า เปิด ออีนะครับ ไอ ดี นี้เราต้องการบอสมืดนะ เป้าฮิเมะ ไปอีก ต้องมาบ้างแหละหน้าตู้อะ ตัวอะไรก็ได้ บอสมืดหรือว่าผู้กันก็ได้นะ บอสหัวหน้าทีมมาละหนึ่งตัว ตัวแสง โอเคครับ ถือว่าโอเคนะ ตัวนี้ก็ เอามาใช้ได้อยู่นะ แต่ว่า ขอเป็นสองตัวนี้ ถ้าถามว่าดีไหมตัวเมื่อกี้ก็ดีนะครับ มันมี มันคล้ายๆเจมืดนะ ใช้งานได้เลยตัวนั้นน่ะ เวลร้อยสี่สิบนะครับ โป้ง แม่มดน้อย ไปต่อครับ โป้ง โอ้โห หัวขโมย มาหน่อยครับบอสมืด ถ้ามานี่เฟี้ยวเลยนะ ไอดีนี้ มีทั้งบินดูมีทั้งบอสมืด คุณกิน คอมโบเพิ่มแร่ โอ้โห ถ้ามีกบนี่คือโหดเลยนะ เลียวนาดแปดดาวก็มาทีนี้ มาหน่อยครับบอสมืด แต่ว่าเราต้องใช้สูตรนะ กดที่บอสมืดสามที แล้วก็ยกเลิกสามทีนะ ยกเลิกสอง ยกเลิกสาม เปิด มาแน่ โป๊ะ เรือเป็ดโคนี่เฉย ไปต่อครับ ข้ามเลยละกัน โอ้โหอลิขาล็อก ไปยี่สิบห้าใบสุดท้ายแล้วนะ หวังว่าจะมานะครับ บอสมืด โอ้โหนายไม่อากล โอเค เดี๋ยวเราใช้ สูตรข้ามแล้วกันนะ กบสัตว์แล้วเปิดเลย สารแล้วเปิด โอ้โห แกะเจ้าสำราญ ไปอีกครับ สารแล้วเปิด สารแล้วเปิด โอ้โห ตัวตลก ตัวตลกที่ไม่ตลอดนะ บางทีบอสมืดอาจจะมาโลสุดท้ายก็ได้นะครับ โอ้ โอ้โห บอสนักปราบผี บอสเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ใช่บอสมืด รั่วเลยวงการเกม ให้มาสองตัวนี้นะคนดูเป็นท่าแสง การบิน การบินกากาก แล้วก็ ตัวนี้ถือว่าใช้งานได้นะ มี มีเปลี่ยน เปลี่ยนสภาพนะครับ เหมือนกับเจมืดนะ โอเค เดี๋ยวเรา มาสรุปยอดดีกว่านะครับ ว่าเราเปิดไปกี่ครั้งแล้วเรา ได้อะไรมาบ้างนะ โอเค เหมือนว่าเราจะเปิดไปทั้งหมด สิบเจ็ด ครั้งนะครับ ได้ บอสมาสองตัวนะครับ เป็นบอสท่าแสงนะ ซึ่ง คิดว่าคงไม่ได้ใช้ แต่ว่า บอสหัวทีวีอาจจะได้ใช้นะ ก็ต้องดู อาจจะเอามาแทนตัวนี้หรือเปล่า บอสหัวหน้า ทีมหรือว่าบอสหัวทีวี โอเค เดี๋ยวเราไป พี วี พี กันดีกว่านะ เดี๋ยวผมจัดทีม พี วี พี นิดนึงนะ เพราะว่าผมเพิ่งปั้นดาวินชีขึ้นมาเล่นนะครับ นี่นะ ผมเอาเกียร์โดนแน่นอนใส่ให้ดาวินชีไปนะครับ เพราะว่าผมไปเล่น stage hard มานะ ก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนคืนนะ ก็เลยเอาดาวินชีมาเล่นก่อนเลยละกัน โอเค ดัน พี วี พี ดีกว่า ทางหน้าของทีมนี้มีบอสมืด ที่มีอัปเกรดธาตุ ไม่มีอัปเกรดธาตุด้วยนะ แต่ว่า เขาไม่มีให้เขามีการบินอยู่ ผมไม่ตีแล้วกันนะ ขอเน้นไปทีมที่ไม่มีการบิน ทีมนี้ก็มีการบินนะ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า ทีมนี้ก็มีการบินเหมือนกัน บอสเวลร้อยสี่สิบ บอสสองตัวเลยนะทีมนี้เฟี้ยวจัด มีบอสเยอะก็เอามาแบ่งไอดีนี้บ้างนะ
We got millions of reasons to let it all go.
หาทีมตีค่อนข้างยากนะเนี่ย
Hope we're not too broken.
ไปต่อครับ เรื่อยๆเลย
I know I'm not always strong.
โอเค ดูเหมือนว่า บีบบังคับให้เราต้องตีทีมนี้นะ เรามีมูลในอำเภออยู่ หวังว่าเราจะชนะนะครับ ตีเลยละกัน อู้ damage หนักๆเลยนะทีมนั้น ไหวหรือเปล่า ขออนุญาตแข่งก่อนเลยแล้วกันนะ ตอนนี้ก็ ตัวบินของเราตีบ้านแล้วนะ โอเคชนะอยู่ ตัวบินเราตีบ้านได้นะครับ นึกว่าจะไม่ไหวนะทีมนี้ ข้างล่างเราไม่ไหวกับเขานะ แต่ว่าเขาไม่มีการบิน ถือว่าแต้มฟรีไปนะครับ ต่อมาทีนี้ก็มีการบินนะ ขอยังไม่ตีแล้วกัน ในนี้ทุกทีมก็เริ่มใส่การบินกันแล้วนะ ก็ตียากนิดนึง
You can break me down, but I'll stay till the finish.
ทีมนี้ก็มีโคนี่บินดุเหมือนกันนะครับ
And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you again.
ความเร็วเคลื่อนที่สร้างเรนเจอร์ใหม่
Been counting days to get away, to see you again.
น่าจะยังไม่ไหวนะ โอเค ทีมนี้ก็ไม่มีการบินอีกแล้วนะ หวังว่าเราจะไหวกับบอสมืดนะครับ ทีมเรา วิ่งออกไปแล้วครับ นายอำเภอ โอ้โห นายอำเภอตายโคตรไว มาเรียสมบูรณ์แบบพลัสเนี่ย ถ้าถามว่าดีไหมก็ดีอยู่นะ มันก็เป็นอมตะเจ็ดวิ แต่ว่ามันโดนตีธรรมดาตายได้นะคนดู มันกันแค่ skill นะ สำหรับบาเรียทักษะ แต่ว่าเกมนี้ก็ชนะได้นะครับ ให้เครดิตไปที่บินดูนะ มองมาที่ สี่สิบแปด แต้ม เฮ้ย ขึ้นทองหนึ่งครั้งแรก สุดยอดไปเลยนะ เพิ่งเคยขึ้นทองหนึ่งได้นะครับ สำหรับ ไอ ดี เฟรุนตัวร้าย ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับผม โอเค ก็จบที่ทองหนึ่งแล้วกันนะสำหรับวันนี้ โอเคครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เลยแล้วกันนะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนี้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ